สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เกมอะไรผมรู้นะ เออแล้วผมทิ้งไม่เออชื่อคลิปแล้วกัน โอเคว่าเริ่มมาเลย โอเค ผมพูดมากไม่ได้นะ น่าจะเป็นร้อนใน <laughs> มีตุ่มที่ลิ้นด้วยอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ตายแล้ว เจ็บมากเลยอ่ะ พูดบ่อยหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ โอเค ไม่ยินเสียงผมผมไม่พูดก็ไม่ต้องสนใจนะครับผมนะ โอเค เริ่มเลย เริ่มกันเลย เกมนี้อาจจะยาวหน่อย เพราะมันสนุกพอสมควร ประมาณนั้น เปิดมาก็เปิดไปก็ระเบิดไปก่อน กระตุกเล็กน้อย แต่ก็พอเล่นได้ อย่าคิดมาก ประมาณนั้น เออเดี๋ยวเล็กน้อยแต่มันเฮียเดี๋ยวชิบหาย ตายแล้ว คนมันยังหมดวะ เฮ้ยอยู่นั่น ผมไม่ได้โดนไม่ได้โอ้ my god แม่นแบบระดับ 4K เยี่ยเฮีย เป็นเฮียอะไรนะ คว้างระเบิดไปแล้ว เยี่ย เอาไหนคว้างแม่งหมดเลยอ๋อยิน แล้วคว้างรัวไม่ได้ คว้างรัวไม่ได้ Oh my god อยู่เฮียอะไรเนี่ยเอาโอ้ย ระเบิดควันกูใช่ไหมเนี่ยอ๋อไปดิเพื่อน มึงทำอะไรมึงทำอะไรอะไรล่ะ โอ้โหยิงบอดใช่ไหมเนี่ยอ่อนที่พาย ไอ้คนยังไงวะ สงสัยกูไม่น้อยเกิน โดดมาเล่นไง ตายแล้ว เฮ้ยอะไรอะไร นี่กูร้อนเอ้ยอย่า อย่านะน้องไอ้นี่นะอ่อนนะโอ้ my god เอาระเบิดควันให้พี่หน่อย อย่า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  อะไรล่ะอะไรล่ะ เอากับพี่ไว้น้องเดียวอะไปแล้วลิ้นไปแล้ว เอ้ยเนี่ยลูกสูงน่ากันเยอะ นั่นไงว่าแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะยกอะไรยกอะไรมึงยกอะไร โอ้ดูปืนเฉยๆถ้าคนเดินมาช่วยอะไรเนี่ย ตายสิ จะกระตุกไอ้เหี้ยแล้วก็ต่อย ต้ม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 ในล่ะในล่ะ Yeah what the fuck เฮ้ยสวัสดีวัยรุ่น2 รุม 1ไม่ถือว่าลุม อย่าอย่าอย่าโอ้โหไม่ตายครับผมไม่ตายกับน็อก คุยเรื่องอะไรเนี่ย โอ้บัดดี้เขากำลังซึมน้องๆเลย กำลังซึมมาช่วยพี่หน่อยย่อโอ้โหคนยิงหลังก็ไม่สนใจคนยิงหน้าก่อน ไม่เกี่ยวกับกู ลงกระสุนใช่ไหม เยี่ย เฮ้ยมึงจะดูปืนทำไมมึงดูคนกันเลยนะ แตกไปน้องยา อะไรมึงยิงแตกทำไมเนี่ยโอ้ เอาไปเอกยิงสิอ๋อ ไปยืนยิงเนี่ยไอเนี่ย ยืนยิงก็ยังตายอะอะไรอะครับเนี่ยโอ้โหดเกิน โอ้โอ้อะไรล่ะอะไรเอ้ยเดี๋ยวเราโอ้โหนี่โหดนี่โหดเอ้ยเดี๋ยว ใครซอยกูใครซอยกูไอ้ยังมึงจะเพิ่งมาดิมาเร็วเกิน กระตุกกันใหม่ กระตุกทำไม อันนี้ไม่รู้ว่ากระตุกทำไม เอ้ยอะไรมันเป็นยังไงละเอามึงตายเหรอ เฮ้ยมึงจะตายไหมมึงหลอกกูดีกว่าโอ้โห ไปแล้วหลอกกันอย่างนี้เลย แหมสลาดนะเนี่ย นี่ก็บอดนะ ไม่รู้อันนี้ มึงบอดละส่วนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวทันไหมวะโอ้ กูยืนยิงกันเนี่ยเนี่ย อ่อนว่ะโอ้ my god เลือดเหลือตั้งหกโอ้สวัสดีเพื่อนสวัสดี ว่ามึงจะมาช่วยกู โอ้เงินนี่มันยิงแรงกว่าวะ แต่ว่าอย่าทำเลย มันไม่เห็นโทษถึง เอาไปไหนวะละ มึงเอาผักหล่อนใช่ไหมเนี่ยผักหล่อนหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนโอ้ my god เอามึงชมปืนอะไรเนี่ยมึงหลอนหรือเปล่า เฮ้ย ไปหมดวะ กูหลอนแล้วเนี่ย โอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้ยไอ้อืดว่ะ มันอืดมากเลยอ่ะ อย่า โอ้อันนี้คืออะไร อ๋อมันคือย่ออะไรเล่า สวัสดีวัยรุ่นโอ้ยิงหัวยิงหัวโอ้ โอ้โหยิงให้ยิงเลยนะ วอ อ้าว เพื่อนเอ้ย เฮ้ยอะไรอะไรใครยิงกู โอ้ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยสัตว์เดี๋ยวแล้ว มึงหมดมึงหมดโอ้ยหัวแตกหัวแตก เปลี่ยนปืนด่วนเปลี่ยนปืนด่วน ไปเลือดด่วน ใครซอยหลังเมื่อกี้นี้ใครซอยหลังเอ้ย เอาไปละ เอ้ากระสุนเต็มไงวะ โลดไม่ได้เลยอะไรกันนะโอ้ my god โลดไม่ได้ เฮ้ยสวัสดีไปรุ่นเอาเลย อ๋อสวย โอ้โห ยิงบอทไม่เห็นเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้5 ทีแล้วไม่เอาอีกก็ต้อง10ต้อง10โอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เสียเวลานะ รอบก่อน มาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย ถ้าด่านเก่าแสดงว่ามึงไม่มีอะไรแล้วนะ เออ โอ้ ทรงเหมือนด่านใหม่ ทรงโอวัลติน ไม่เกี่ยว เออ เสียงอะไรตื้มนี่อย่าสนใจนะ โอ้โห บอกเลยว่าชาวบ้านที่นี่ดูเดือดจัด โอ้ แหลก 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 มาด่านใหม่แหลกกันไอ้เหี้ย โอ้ my god โอ้ แหลกหนัก โอ้ แหลกหนัก เอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง โอ้ my god โอ้ กูแหลกเล่นเน็ตกูช้าวะเนี่ย ตายสิ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปละ เอาตายละ โอ้ เหี้ยเอ้ย อะไรเนี่ย ไอสัตว์ โอ้โห มึงอะไรกันเนี่ยสิ เออ กูยิงยิงอ่ะ กูยิงยิงเลย แต่พอแหลก อ้าย เฮ้ยเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ มึงเอาระเบิดกินไป เอา ให้กูเลย โอ้ ระเบิดมันก็ดึกสักอันนั้นเลย อ้าว นี่ นี่ อะไรล่ะ อะไรล่ะ เอาดิ เอาดิ เอาพวกยิงเลยอ่ะ พี่โหดอยู่แล้ว เดี๋ยวจะปั๊บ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  พี่โดดหลบได้ โอ้โห กูบุกขาดเลยดีกว่า โหดปัด โหดจัด อะไรล่ะ มานาเพิ่มเลือด โอ้ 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 my god เออ เฮ้ย มึงมาเรื่อยๆแหละ นี่ไง เฮ้ย อะไรเนี่ย กูต้อง เอาดิ เอาดิ มาดิ เอาดิ เฮ้ย ว่าฟัน ฟัน ไม่ไง อะไรล่ะไอ้น้อง เอาปืนมาให้พี่ โอ้ เฮ้ย ใจเย็น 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 โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เลือดโดน เลือดโดน โอ้โห สองรุมหนึ่ง โอ้ my god เอา ยิงดิ ยิงดิ ไปแน่ๆ พี่น้อง ไปแน่ๆ พี่ น้องเพิ่มเลือดไม่เป็นนะสิ พี่รู้ อันนี้พี่รู้ เปลี่ยน เปลี่ยน เย็ดโด โชะ มีปืนเดียวเนี่ยในเกมเนี่ย โอ้ โหดเกิน ถูกจังเลย เอ้า ดึงตันแบบ เอ้า มึง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เย็น เย็น กูเพิ่มเลือดก่อน เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตาย เฮ้ย อะไรล่ะ อะไรล่ะ ฮ่า อ่อนไหมน้อง พี่เดียวกำลังเติมก่อน กำลัง อ้าว กด อ้าว กดฟรี เออ มาช่วยกูด้วย มาช่วยกูด้วย มาควายอะไรกันอยู่ แตกไปน้อง โอ้ย นี่แล้วมึงยิงทั้งหมดเลยเหรอ อ้าว ไม่ได้ อ้าว ไปแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน ไม่ใช่เปลี่ยนเปลือง โอ้ my god โอ้ โอ้ my god ดูเดือดจัด ดูเดือดจัด เอ้ย ดูเชี่ยอะไรวะ เอ้ย เพิ่มเลือด โอ้โห เพื่อนกูนี่แม่งหัวควายชิบหาย กูดูคนเดียวเลย มึงนี่รักเพื่อนกูจริง โอ้โห โอ้โห อ้าว อ้าว กูตายแล้วเนี่ย <laughs> ห้าวจัด โอ้โห ห้าวจัด ตายแล้ว เอาไปห้าวอย่างนี้ เอานาปาล์มไปกิน ปู้ โอ้โห มันดึงไปใครวะเนี่ย เอาไปอีกดอก โอ้โห มึงเล็งมันนี้เลย อ๋อ หัวแตกไปน้อง โอ้ย สวัสดีวัยรุ่นหนังหมา โอ้โห มึงตายไหมเนี่ย เอ้ย สวัสดีไอ้น้อง มึงไปยืนทำอะไร มึงไปยืนทำอะไร เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน โอ้ย สวัสดี อ้าว โอ้โห ไม่ไง หัวแตก มึงอย่างนี้เยอะเหรอ เดี๋ยวเอาระเบิดควันให้เลย เอาไปกิน เออ โอ้โห นี่ไง นี่กูยืนยิงเลยอ่ะ โอ้โห กูไม่น่ายืนยิงเลย เฮ้ย ใจเย็น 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 กูตาย กูตาย เฮ้ย ยิงดิ ยิงดิ ทำอะไรอยู่ โอ้โห ยิงเองไม่อันนั้นเลยเนี่ย เออ เติมเลือดแป๊บ ระเบิดควันไปแดก อร่อยหรือเปล่า โอ้ เป็นไงล่ะ หัวแตกไอ้น้อง อ่อนเกิน เยี่ย โอ้เยี่ย สวัสดีวัยรุ่น นี่ นี่ เป็นไงล่ะ กูเดินเข้าฐานเลย เป็นไงล่ะ เฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัด ว่าไงน้อง โอ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เออ กูตาย ห้าวจัดก็อย่างนี้ จะไปทำตาม เพราะมึงห้าวเกิน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้โห อะไรเนี่ย มึง โอ้โห มึงบุกมาอย่างนี้เลย โอ้ เฟี้ยวเกินบางที เอาระเบิดไปกินนี่น้อง เอาควันไปด้วยอ่ะ นี่ไง โอ้โห ตายระเบิดว่ะ สุดจัด เอาไปกินอีกดอก ปิ้ว ปิ้ว ไม่ทางนี้ ไม่มีทางไหนล่ะ จบ โอเค จบ เออ เราก็จบด้วย